ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา
ទាហានយើងគួរតែកត់កុំឲ្យអត្ថា ធិប្បាយ
นี้เราก็จะ ก็เดี๋ยวรวมแล้วมอบให้ทหารเขาคุยกัน บนคุยเดี๋ยวขออนุญาต มอบให้อันนี้ให้กัมพูชา ได้ใช่ไหม
ไทยมอบแล้ว
ไทยมอบแล้ว มอบตรงไหนได้ครับ
ข้างบนครับข้างล่าง
ข้างบนนะ
ข้างบนครับข้างบน
ตรงนี้นะครับคือจุดที่เป็นพรมแดน
ใช่
นะครับเป็นพรมแดนที่ทางกัมพูชาจะมีนี่เป็นเขต no man's land นะครับจะมีการรักษาการร่วมกันระหว่างทหารกัมพูชาและทหารไทย นะหมดอาวุธไม่มีอาวุธนะครับ คุยกันทั้งสองฝ่ายรู้จักกันนะครับไม่ได้มีอะไรท้ออะไรกันเลยนะครับไม่มีเรื่องอะไร ก็ ไม่
เมื่อบัดไมโครบัดใหญ่หมดบ้าน
โอเคเดี๋ยวขึ้นข้างบนจ้ะ ได้
คุยเฉยๆได้แต่ ของเรานี่คือจะสิ้นสุดตรงเขตต้นไม้ต้นนี้ครับของเราไทยเราสิ้นสุดเขตต้นไม้ต้นนี้เราสามารถลงมาดูได้ประมาณนี้ครับแล้วก็มองไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็
กันได้กันได้
เดี๋ยวของเราก็ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ
ครับ อ๋อนี่ต้นไม้นี่เขตแดนละ
ใช่ต้นไม้นี่ก็เป็นเขตแดนแล้วครับ
อ๋อคนนี่ก็เขตฝั่งนู้น
คนนี้ก็เป็นเขตของเขาครับของเราก็เป็นไปนี่ขึ้นไปข้างบน
อ๋อก็เพื่อนกันหมดเห็นหน้ากันอยู่ประจำ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> กินข้าวด้วยกัน <laughs> มาจากกรุงเทพ
มาจากไหนกันครับเนี่ย อ๋อมาจากกรุงเทพมาเที่ยวเหรอครับ
ครับมาเที่ยว
แวะหลังแรกหลังสองยังครับ
ยังเลย มานี่ก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ก็ข้ามไปฝั่งนู้น
หลังสองก็สวยครับหลังสาม ขึ้นได้ไหมครับเดี๋ยวให้น้องประคองก็ได้ครับ
ฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้านแล้วตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้ไป
ต้นไม้ แต่ไม่มีเขตไม่มีอะไรกั้นนะ
ครับ
เดินไปมาหาสู่กัน
ใช่เขาเหมือน แบ่งเขตแดนแต่ยังไม่ปักปันแบ่งเขตแดนให้มันชัดเจนเงี้ย
កណា
อืม
ใช่ใช่ ขึ้นได้ไหมครับ ถ้าขึ้นไม่ได้เดินกลับทางเดินก็ได้ครับเดี๋ยวให้น้องพาไปส่ง
ไม่เป็นไร ไหวไหม ได้
ไหวไหมครับ
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
อ๋อ
ขึ้นไปไม่เป็นไร แล้ว
ใช่ครับของเขาก็จะเป็นทางขึ้น
ข้างนอก
ผมครับ ผมเป็นคนบุรีรัมย์ครับ